สวัสดีครับ และนี่คือ Challenge Battleground part ที่ ห้าสิบหก มาลุยกันต่อเลยนะครับ ไม่พูดมากเสียเวลา ไป มากับแมตช์ที่สามนะครับ แมตช์สุดท้ายแล้ว มาแมตช์สุดท้ายมีใครบ้าง โอ้โห ก็เหมือนเดิมนะ กับสองแมตช์แรกก็ คละคละกันไปนะ ที่มีอยู่ทั้งหมด เอ้ย แต่ละคนนี่ก็ ไม่ถึงขั้นที่ว่าสู้ไม่ไหวนะครับ มันก็พอสู้ได้บ้างอะแต่ยังไงเขาก็ยังแข็งกว่าผมอยู่ดีอะนะเล่นยากอยู่ <coughs> แบบนี้ต้องระวังอะ มาเต็มตัวนะครับ แมตช์สุดท้ายแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไป ยังไง อ้าว แทงเรานำไปแล้ว ตามเข้าไปฮะ ตามพี่ใหญ่เขา <laughs> ยิงเสริม ยิงเสริม อัดเข้าไปก่อนนะ โดน skill ถามทาง อัดเข้าไปอีก อ้าว มาถึงได้เลยเหรอ เออ <laughs> เออ ดีเว้ยนะ ดีดีดี แทงเราโหด อืม ชนไปเลยเพื่อนอะยิงเสริมให้ ไม่เข้าฮะ อยู่วงนอก ยิงอัดอย่างเดียว เอ้ย อันตรายเหมือนกันนะ เฮ้ย โอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ออก ออกไม่ทันแล้ว
I require aid.
โอ้ โดนดึงสองจังหวะเลยว่ะเมื่อกี้ อ่าเอ้ย ไม่เป็นไร เอาใหม่ ไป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 เร็วเร็วเร็ว ไปกันไว้ ยิงดักไว้ก่อน ยิงไงเข้าไปอีก เอ้ยเอ้ย ตรงนี้ใครเนี่ย อืมออก ออก ออก เอาใหม่ เอาใหม่นะ หาลายใหม่ ช่องนี้ยิงอัดเข้าไป เฮ้ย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  <laughs> วาง อัดเข้าไปอีก อยู่ไหนวะเหี้ย เข้าลึกมากก็เสียงนะ อันตราย เฮ้ย ใครเนี่ย ยิงอัดเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอฮะ รอ รอ skill เอ้ยเหี้ยออกก่อน เอ้ยเฮ้ย โอ้โห เอ้ย อื้อหือ เฮ้ย เมื่อกี้อะไรวะ skill แม่งดึงโคตรไกล ไอ้ Meteor มึงอะ สงสัยไปใส่เพิ่มขนาดแง่เลยนะ ดึงไกลชิบหายเลยเมื่อกี้ โอ้ยหือออกเลยโอ้ยแมงเอาเยอะไหนว่าใครว่ายังไงมึงโอ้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 ยโอ้ยเฮ้ย
Don't rush brilliance.
นี่ฮะ ลวนไปหมดเลยจังหวะผม ไหวไหมนะเพื่อนอ่ะ <laughs> เอ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหม ตั้งสติตั้งสติเหี้ยเมื่อกี้ลนไปหน่อย โยน skill ทำท่าไปก่อน มาแล้วยิงอัดเลย เฮ้ย ไม่โดนอ่ะ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเหี้ยหลังเข้า
Charging.
โอเค <laughs> รอดไปไม่ได้เล็งผมนะเออเฮ้ยออกออกออก โอ้โอ้โอ้ยเออไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น <laughs>
Sometimes to think, please.
ไหนใครเนี่ยเอาไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง skill หมด โอ้ยเสียจังหวะหมดเอ้ย
I'm afraid it's
โอ้ปั๊มด้วยก่อนเลยเร็ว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 โอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่ง ยังไงวะยิงโอ้ยโอ้ยเฮ้ยกลับกลับกลับก่อนกลับก่อนโอ้โหเหี้ยไปไปไปเหี้ยตั้งหลักใหม่เติมเลือดเลยเร็ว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  ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเสียดายจังวะ โอกาสเมื่อกี้เหี้ยจังหวะงามๆเลยแม่ง เอาใหม่
Sometimes to think, please.
โยน skill ถามท่าไปก่อน อยู่ไหนวะอ่ะอยู่ตรงนู้นใช่ไหม อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มึงอัดไว้ อ่านี่ไงชาร์จเลยอย่างงี้ยังไงมึง ตามอีกทีจบไหมไอ้เหี้ยแม่งเพื่อนเอาไปแดกหมดเลย
Please.
แบ่งกูบ้างเด้เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วเฮ้ย เออไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น <laughs> เออโอ้โอ้ย นี่มึงเอ้ยมาอีกแล้วโอ้ยไม่เอาไม่เล่นไอ้เหี้ยแดดไม่มีเอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โหเหี้ย <laughs> ไอ้ห่าเอ้ยแม่งแดดไม่เหลือเลยชิบหาย หนีไม่ได้อ่ะ เหี้ยแม่งมาถูกจังหวะชิบ ไอ้เวน เฮ้ยเหี้ยเปิดตัวดีๆ อะไรวะทำไมช่วงหลังแม่งไก่ชิบหายเลยวะกูเนี่ย เอาไหม ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง ใครมึงเมื่อกี้มึงใช่ไหม
Rush
ยังไงเหี้ย เอ้ยแม่ง มาอีกแล้วอ่ะยิงดักไว้ก่อน เออ อึ๊บ
That is recharging.
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เช็ค minimap แถวๆนู้นแหละโอ้โหเพื่อนลุมกันยับเลยวะ <laughs> เรียบร้อย เฮ้ยยังไงยิงอัดเข้าไป เหี้ยไอหุ่นเวรนี่แม่ง ตายตายหาสักที ตายไหมตายไหม เออเฮ้ยโอ้ยออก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 ไอ้เหี้ย
Rush brilliance.
เฮ้ยยังไงมึงโอเค โอ้แม่ง
I'm afraid it's
ไม่ได้ skill เลยเหรอ นี่จังหวะเมื่อกี้ก็นัวชิบหายเล่นดูไม่รู้เรื่องเออเอาอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้ อะไรใหม่ แม่งแดดก็หมด
I'm afraid it's
skill ไม่พอใช้เลยเว้ย ยิงดักไว้นะอย่าให้มันออก ของเราถึง checkpoint สามแล้ว
Is recharging.
สบายใจแล้วเนี่ยยิงป่วนอย่างเดียวเฮ้ยไม่ต้องเข้า ยิงอัดเข้าไปอีก อ่ะเสริมไม่แท้งอย่างเดียวโอ้ยโอ้ยออกก่อนออกก่อน <laughs> เฮ้ย เฮ้ยยังไงเนี่ยวางโดนไหมจังหวะนี้ไม่โอ้ยเหี้ยโดนตัดจังหวะว่ะ ยิงป่วนมัน เออยังไงมึง อีกที
Not ready yet.
แม่งหนีไปได้ช่างแม่งเก็บเลือดก่อน นะยิงป่วนอย่างเดียว กู
I'm afraid it's not the time yet.
อยู่ไหนวะ วะเอ้ยออกออก ยิงอัดเข้าไปอีก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเฮียเอ้ยโอ้ยกูเออเรียบร้อยเลยแม่งเอ้ย <laughs> เหี้ยเอ้ยตายอีกแล้ว เอ้ยยี่สิบวิสุดท้าย เฮ้ยได้อยู่มั้ง หวังว่าเกมคงไม่พลิกนะฮะ อย่านะเฮ้ยเร็วๆดีรีบตื่นไอ้เหี้ย โอ้โหแม่งอีกตั้งห้าวิ ทันไหมวะทันไหมทันไหม เร็ว โอเค ได้ไหมวะเอ้ยเหี้ยแค่นั้นแหละแม่ง <laughs> เอ้ย น่าว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวดูสกอร์ โอ้โหเหี้ยคะแนนกูเล่ที่หายเลย ฆ่าด้วยตัวเดียวเองเหรอ โอ้ ไปจบแล้ว ไม่เสียดายว่าอีกแค่แมตช์เดียวเอง นะพลาดไปวันนี้ ไปจบแล้วไปรับของรางวัลกัน โอเค ก็จบไปแล้วนะครับกับ Battleground สำหรับวันนี้พูดถึงก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับในแมตช์แรกเนี่ยผมแพ้ไปไม่งั้นวันนี้ผมก็คงจะขึ้นถึงโกห้าแล้วล่ะ เฮ้ยเสียดายว่ะกับแมตช์แรกนี่แม่งเปิดตัวมาดีๆนะเฮียเสือกมาแพ้ตอนหลัง เซ็งเลย โอเคช่างแม่งฮะไม่เป็นไรหวังว่าพรุ่งนี้คงจะโชคดีนะอีกแค่แมตช์เดียวผมก็จะขึ้นถึงโกห้าแล้ว โอเคถ้างั้นก็เอาไว้มาลุ้นกันต่อกับ part ที่ห้าสิบเจ็ดในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วพบกันครับไปละ